ต้มยำกุ้ง น้ำใส ตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำลงไป ตามด้วยกุ้ง ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงปรุงรส ใส่เห็ดตามชอบ รอให้เดือด เดือดกุ้งสุก เสร็จแล้วเราก็จะใส่ด้วยใบมะกรูด ปรุงรสตามชอบ เป็นอันเรียบร้อย ต้มยำกุ้ง น้ำใส